เลย
สวัสดีครับ ผมคนมักเลาะครับผม มื้อนี้ขับรถมาเส้นขอนแก่นเด้อครับผม เส้นชุมแพ เมืองพลสิเข้าขอนแก่นครับผม เจอเหตุการณ์ครับ นี่ครับ รถเสียหลัก รถเสียหลักเข้าข้างทางนะครับผม ลงเกาะกลางครับ ก็มันบ่ปานใดครับผม ก็ไคแหน่อยู่ เพิ่นน่าสิบ่เป็นหยัง แค่เพิ่นหักหลบอิหยังสักอย่างครับ ก็เลยรอเบิ่งครับ เพิ่นน่าสิง่วงอะครับผม เพิ่นน่าสิง่วงครับ ก็ขอเตือนเป็นอุทาหรณ์เด้อครับพ่อแม่พี่น้อง คันเดินทางไกล เดินทางแบบต่อเนื่อง คันเกิดอยากหลับอยากนอนก็ให้จอดพักจอดอิหยังซะก่อนเด้อครับ อย่าฝืนเจ้าของครับ อันนี้เบิ่งอาการแล้วน่าสิหลับ น่าสิหลับในครับ แต่ว่าก็โชคดีแหน่บ่เป็นหยังครับผม ก็แค่ไหลลงเกาะกลางครับผม ชนเสาไฟไปหนึ่งเสาครับผม ก็กำลังสิดึงขึ้นครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังสิดึงขึ้นครับผม นี่ครับ ก็เลยจอดรออยู่ครับผม ก็น่าสิบ่เป็นหยังครับผม เพราะว่าเบิ่งแล้วก็มีแต่ข้างหน้าครับ กระจังหน้ามุ่น กระจังหน้าพังซื่อๆครับผม แต่ก็รออีกจักบึดนะครับ ให้เจ้าหน้าที่เพิ่นดึงรถขึ้นก่อนครับ ครับ ก็มารายงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งครับ ช่วงประมาณ 10 โมงครับผม 10 โมงครึ่งครับ ประมาณนี้ครับ 10 โมงครึ่งนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังดึงขึ้นอยู่ครับผม นะครับ รถหกล้อครับผม หกล้อคอนเทนเนอร์ หกล้อตู้ครับผม เสียหลักลงเกาะกลางครับ น่าสิหลับอะครับ น่าสิหลับในครับ แล้วก็ขอฝากไว้เด้อครับพี่น้อง เดินทางมาทางไกลครับผม เดินทางบ่อยๆอะ เดินทางแบบต่อเนื่องแบบบ่พักบ่พักนะครับ คันเกิดง่วงนอนเกิดอิหยังก็ให้จอดพักจอดอันนี้ซะก่อนครับ อย่าฝืนเจ้าของนะครับ คันอันนี้ก็ยังโชคดีครับ เพิ่นบ่เป็นหยังครับ ก็แค่ลงเกาะกลางก็อาจสิบาดเจ็บนิดๆหน่อยๆครับผม ครับผม ผมก็รายงานให้เบิ่งส่ำนี้ครับผม จั่งใดก็ขอฝากไว้เด้อครับ อุทาหรณ์ครับผม เตือนภัยครับผม แบบสำหรับคนผ่านไปผ่านมาเนาะครับเนาะ เดินทางระมัดระวังครับผม ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ช่องผมคนมักเลาะครับผม สวัสดีครับ